วันนี้นำเสนอ ข้อแตกต่างระหว่างเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กครับ สวัสดีครับบ้านสวนพอเพียงครับ พี่น้องเห็นบอนสองสีนี้นะครับ บอนสองต้นนี้ต่างกันอย่างไรครับ ดูผิวเผินจะเหมือนกันมากนะครับแต่เรามาดูจุดความแตกต่างว่าทำไมเขาถึงเรียก อันนึงว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับอันนึงว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ ก่อนที่ จะนำเข้าสู่ข้อแตกต่างนะครับเรามาทราบประวัติกันก่อนนะครับ บอนทั้งสองชนิดนี้นะครับ เมื่อครั้นสมัยสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเราได้เสด็จประพาสต้นนะครับที่ทวีปยุโรปนะครับก็มีประวัติเล่าลือนะครับ เรื่องสมเด็จพระพุทธจารย์โตมอบวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ เป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนระหว่างบอนสีกับ วัตถุมงคลนะครับของประเทศไทยเรานะครับก็เป็นเกียรติประวัติของประเทศไทยเรานะครับ หนึ่งในประวัติศาสตร์หน้าประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะมีบอนสีนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อก่อนนะครับเขาจะเรียกว่าพระสมเด็จนะครับ อกครุฑเศียรบาทนะครับนี่นะครับพี่น้องอกครุฑเศียรบาทลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จที่ไหนพี่น้องทราบไหมครับแต่นี่คือลักษณะของพระสมเด็จอกครุฑเศียรบาทนะครับซึ่งต่อมานะครับเราจะเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์พระสมเด็จไกเซอร์นะครับเหมือนกับชื่อของ บอนสีนะครับ เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับนี่คือที่มานะครับเบื้องต้นเรามาดูข้อแตกต่างนะครับระหว่าง บอนทั้งสองชนิดนะครับบอนสีทั้งสองชนิดเลยนะครับ เริ่มจาก เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ พี่น้องจะเห็นนะครับเส้นนี้นะครับ จะเป็นสีแดงเข้มนะครับเขาเรียกว่ากระดูกเนาะจะเป็นสีแดงเข้มนะครับสีที่อยู่จุดข้างๆนะครับ ก็จะเป็นสีใหญ่นะครับเม็ดสีเขาจะใหญ่กระจายตามใบนะครับ ดูที่ก้านนะครับ ก็จะเป็นสีแดงเข้มเหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์สวยไหมครับ ต่อมาเรามาดูเจ้ากรุงเดนมาร์กครับ ดูนะครับกระดูกกระโดงเขานี่นะครับ จะออกเป็นสีชมพูนะครับจะแตกต่างนะครับจะอ่อนกว่าของเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ดูสีที่กระจายอยู่ตามใบนะครับจะเล็กละเอียด นะครับเล็กละเอียดกระจายกระจายจะไม่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับจะเป็นเล็กละเอียดกระจายกระจายนะครับมาดูที่ก้านนะครับ ก้านเขาก็จะไม่แดงเข้มนะครับก็จะจางลงนะครับมีสีเขียวปนด้วย นี่นะครับคือข้อแตกต่าง เพื่อพี่น้องเห็นที่ไหนนะครับ แยกความแตกต่างของบอนสีประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราทั้งสองอันนี้ได้นะครับเมื่อก่อนก็จะอยู่ในรั้วในวังนะครับ ต่อมาก็กระจาย อยู่ตามบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นที่ ภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ และประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะครับ วันนี้บ้านสวนพอเพียงได้มานำเสนอนะครับหนึ่งในเสี้ยวของประวัติศาสตร์เมืองไทยนะครับ เพื่อสู่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ บ้านสวนพอเพียงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ